ยายอยากจะบอกน้องมาย ว่าถ้ายายไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว ขอให้น้องมาย สู้ๆนะ อดทนเข้าไว้ ยายอยากให้หนู มีแต่คนขอให้คนรักใคร่หนูนะลูกนะอย่างเงี้ย
ตัวหนึ่งสองสาม
ยายจ๋า ยายจ๋า หนูชื่อน้องไมค์อายุห้าขวบค่ะจำหนูได้ไหมคะหนูเคยไปออกรายการเก่งเล็กใจใหญ่ค่ะ
หนูชื่อน้องมายเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงธนิสาสุขสังงาม ตอนนั้นหนูเป็นเจ้าหญิงกองขยะค่ะหนูเคยไปเก็บขยะกับยายเปี๊ยกค่ะหนูได้เครื่องซักผ้าค่ะแล้วก็จักรยานแล้วก็ตุ๊กตาค่ะพอกลับมาก็รับจ้างซักผ้าค่ะหนูซักผ้าหาเงินค่ะ
ดีใจมากเลย ได้สมความปรารถนาที่น้องมายเขาได้เรียนแล้วเงี้ยแล้วก็ได้เครื่องมือทำมาหากินมา ชีวิตก็ดีขึ้น หลังจากนั้นยายก็เริ่มล้มป่วย ปวด แต่ลำไส้ปวดมาก ปวดแบบทรมาน ปวดคิดแบบว่าอยากจะฆ่าตัวตายแล้วไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วมันปวดจนแบบอะยายน็อกไปเลยวูบไปเลย คนข้างบ้านเขาแจ้งไปให้รถมูลนิธิมารับ ไปนอนโรงพยาบาลไม่ได้สองคืน งดน้ำงดอาหารยายแล้วไปส่องกล้อง ถึงได้รู้ว่ายายเป็นมะเร็งในลำไส้ระยะที่สี่แล้ว
ยายปวดท้องค่ะแบบสุดๆเลยค่ะเขาทำแบบนี้แล้วเขาก็ร้องโอ๊ยปวดท้องอย่างนี้ค่ะตอนที่รถมูลนิธิเอายายไปหนูเสียใจมากๆเลยค่ะ
แล้วเขานัดผ่ายายปฏิเสธไม่ผ่า เพราะผ่าไปแล้วยายกลัวนอนติดเตียง ถ้าติดเตียงแล้วไม่มีโอกาสที่จะลุกไปไหนเลยนอนอยู่กับเตียง หมอเป็นคนพูดเองว่าถ้าให้คีโมยายก็รับไม่ไหว เพราะยายอ่ะอายุมาก คีโมมันแรง เพราะกลัวน็อกไปอะไรเงี้ย ยายก็เลยปฏิเสธทุกอย่างไม่ผ่าไม่อะไรขอ กินยาเอาประทังไป
หนูไม่อยากให้ยายเป็นแบบนี้หนูอยากให้ยายหายไวๆแล้วก็อยู่กับหนูนานๆค่ะ
ตอนนี้ยายทำงานอะไรไม่ได้เลยลำบากคือว่าเดินเหินก็ไม่ไหวเรี่ยวแรงก็ไม่มีเดินเดินอยู่ก็จะวูบไป ตอนนี้คือไม่มีรายได้อะไรเลย ได้กำลังใจกับน้องมายยายอย่าคิดมากนะ ตอนนี้ห่วงที่สุดห่วงมายมากๆเลย
หนูชื่อจูนค่ะ เป็นหลานของยายเปียกค่ะ หนูเป็นคนช่วยยายเปียกเลี้ยงน้องมายตั้งแต่วันที่น้องมายมาอยู่กับหนูแรกๆค่ะ น้องมายเป็นเด็กดีค่ะ เป็นเด็กเรียบร้อยค่ะ ช่วงที่ยายไปอยู่โรงพยาบาลแม่ของน้องมายเขาเข้ามาที่บ้านแม่เขาก็ไม่รู้ว่าหงุดหงิดมาจากไหนจู่ๆเขาก็เข้ามาตบช่วงใบหน้าค่ะน้องมายก็ลงไปกับพื้นค่ะ
แล้วเขาก็เตะหนูใช้สายไฟตีหนู แล้วหนูก็ร้องว่าหนูเจ็บ
หนูก็ตกใจแล้วหนูก็ผลักเขาออกหนูก็โกรธหนูก็บอกว่าอย่ามาทำกับน้องมายแบบนี้เขาก็บอกว่าอย่ามายุ่งหนูก็เลยพูดว่าไม่ยุ่งไม่ได้เพราะว่าน้องมายมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วหนูก็เลยด่าเขาว่าเขาก็เขาก็ไป
หนูก็รู้สึกเสียใจว่าหนูอ่ะไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วทำไมเขาต้องมาตีหนู ครั้งครั้งที่เขาก็เป็นแม่หนูค่ะ
ครั้งที่สองหนูนั่งอยู่กับน้องมายในบ้านอีกรอบหนึ่งค่ะจู่ๆเขาก็เคาะประตูบอกว่าเปิดประตูหนูกับน้องมายก็ตกใจแล้วก็ไม่เปิดค่ะแล้วเขาก็เอาเก้าอี้ตีตรงประตูค่ะแล้วน้องมายก็กลัวจนตัวสั่นกอดหนูร้องไห้หนูก็เลยโทรหาพ่อให้รีบมาบ้านค่ะ
บางครั้งนะน้องมายเขาก็อด ตัวเองไม่กินไม่เป็นไรขอให้น้องมายได้กิน เพราะยายว่าป่วยอย่างนี้กินอะไรก็ไม่ค่อยได้ กินอะไรก็ไม่ลง อย่างวันเนี้ยน้องมายยังไม่ได้กินข้าวเลย เพราะไม่มีเงินจะซื้อข้าวกิน ข้าวสารก็หมด อะไรก็หมด หมดทุกอย่างอะหมดจนแบบท้ออะท้อแล้ว ถามเขาแล้วว่าจะไปอยู่บ้านแม่ไหมจะกลับไปไหมเขาบอกเขาไม่ไปเขาอยากอยู่กับคุณยาย อย่าไล่หนูไปเลยนะ ให้หนูอยู่กับยายเถอะ ไม่อยู่กับยายขออยู่กับพี่จูน พูดแล้วเขาก็ร้องไห้ว่าอยู่กับพี่จูน ทุกวันนี้พูดยังไงเขาก็จะอยู่กับพี่จูนเขาไม่ยอมอยู่กับใคร
หนูไม่อยากให้ยายลำบากค่ะ หนูก็เลยช่วยยายล้างจานค่ะ แล้วก็กวาดบ้านค่ะนวดให้ยายค่ะ แล้วก็ช่วยหาเงินด้วยกันขายกระดาษเช็ดชู่ที่บางแสนค่ะ ขี่รถเครื่องไปค่ะ กระดาษเช็ดชู่ไปค่ะห่อละยี่สิบบาทค่ะ ช่วยหนูซื้อหน่อยนะคะ หนูหาทุนการศึกษาไปโรงเรียนค่ะ พอได้เงินมาก็ให้ยายซื้อกับข้าวกินค่ะ หนูก็ไม่อยากให้ยายเหนื่อยค่ะ เหนื่อยแค่ไหนหนูก็อดทน หนูอยากให้ยายอยู่กับหนูนานๆค่ะ
เขาก็เอาโทรศัพท์มาดู เขาก็ดูรายการเก่งเล็กใหญ่ๆเขาดูตลอด แต่เขาดูคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้ เขาจะขึ้นปหนึ่งแล้ว อะไรอะไรของใช้ก็ต้องซื้อใหม่ แล้วพอดียายก็ตัดสินใจว่าเออยายไหนๆยายก็จะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ยายก็โทรไปรายการเนี้ย ขอโอกาสสักครั้งหนึ่งนะ เราอยากจะมารายการเก่งเล็กใหญ่เรามาขอข้าวสารอาหารแห้ง มาม่าปลากระป๋องให้ไว้ให้น้องมายมันกินอะไรเงี้ย ประทังวันวันหนึ่ง
หนูกลัวยายจะจากไปค่ะ ถ้าถึงวันนั้นจริงๆ หนูก็จะดูรูปภาพยายในโทรศัพท์ค่ะ แล้วหนูก็พูดว่าหนูก็รักยายค่ะ